สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สุขภาพ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยโครงการสุขภาวะทางเพศที่ชาญฉลาดและยั่งยืน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และถอดบทเรียนแกนนำด้านสุขภาวะทางเพศ รุ่นที่หนึ่งและสอง ซึ่งมาจากคณะและหน่วยงานภายในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มีวัตถุประสงค์ในการสร้างเครือข่าย เพื่อช่วยเหลือและแก้ปัญหาให้กับนักศึกษาในแต่ละคณะ โดยกิจกรรมครั้งนี้ได้จัดให้มีฐานกิจกรรม เพื่อสร้างการเรียนรู้และการทำงานกันเป็นทีม ผ่านกิจกรรมสามฐาน และการอบรมให้ความรู้ด้านการให้คำปรึกษา โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์อวิรุธอุ่นอารมณ์ อาจารย์แพทย์คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพื่อสร้างความเข้าใจในบทบาทของแกนนำและกำหนดแนวทางปฏิบัติไปในทางเดียวกัน เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมโรงแรมไอบิส